นายณภัทรร่วมเปิดคอลเลกชัน LacosteFallWinter 2024 เผยโฉมแว่นตา Lacoste 7 นายณภัทรเสียงสมบุญ brand ambassador สุดฮอตแว่นตา Lacoste Eyewear Lacoste Eyewear ในประเทศไทย และเป็นคนแรกของประเทศไทยร่วมงานเปิดตัวแว่นตา Lacoste คอลเลกชันใหม่ล่าสุด Fall Winter 2024 แบรนด์แฟชั่นระดับพรีเมียมสัญชาติฝรั่งเศสผสานความทันสมัยด้วยดีไซน์ที่เหนือระดับโดดเด่นด้วยสไตล์คลาสสิกผสม ผสานความสปอร์ตได้อย่างลงตัวเอาใจกลุ่มคนรุ่นใหม่สายแฟชั่นตัวจริง เสียงจริงเหมาะกับทุกสไตล์ในทุกวัน โดยบริษัทไอลีวิชั่นจับมือบริษัทกรุงไทยออปติกจำกัดหรือ KT Optic เผยโฉมให้ชมแว่นตา Lacoste 7 รุ่นหลักวัสดุคุณภาพสูงรูปทรงที่ไร้กาลเวลา อย่างเป็นทางการท่ามกลางอินฟลูเอนเซอร์แฟชั่นนิสต้า KOL และสื่อมวลชนให้ความสนใจแน่นศูนย์จำหน่ายแว่นตา KT Optic KT Optic ชั้น 2 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อโศก ลอนดอนโซน โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์ ผดุงเกียรติสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทไอลิงวิชั่นจำกัด คุณชัชวาล วณิชภัยศิษย์กรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงไทยออปติก จำกัดหรือ KT Optic และนายณภัทร brand ambassador Lacoste 2024 พาชมคอลเลกชัน Fall Winter 2024 แบบจัดเต็มโดยพันธมิตรยักษ์ใหญ่อย่าง KT Optic นั้นมีสาขากว่า 160 สาขาทั่วประเทศร่วมผลักดันแว่นตา Lacoste ให้เข้าถึงผู้บริโภคอย่างทั่วถึง ซึ่งทาง KT Optic เองได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็น dealer ของ Lacoste Eyewear ทำให้สามารถนำเสนอสินค้าที่หลากหลาย ทั้งดีไซน์และสไตล์เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มพร้อมคัดสรรสินค้าครอบคลุมทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดดที่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นรุ่นสุดคลาสสิกหรือรุ่นที่มีดีไซน์สปอร์ตเพื่อการสวมใส่ในชีวิตประจำวันนอกจากสินค้าที่ครบครันแล้ว KT Optic ยังมอบสิทธิพิเศษที่คุ้มค่าให้กับลูกค้าเมื่อซื้อแว่นตา Lacoste ไม่ว่าจะเป็นบัตรกำนัลสตาร์บัคและของรางวัลสุด exclusive จากแบรนด์ Lacoste เอง คุณประพันธ์ผดุงเกียรติสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท iLink Vision จำกัดเผยว่าสำหรับคอลเลกชัน Fall Winter 2024 เป็นแว่นตาคอลเลกชันใหม่ ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ชายและผู้หญิงที่มีรสนิยมทันสมัยและมีความเป็นตัวเอง กรอบแว่นแสดงถึงความมีชีวิตชีวาและความประณีตตามแบบฉบับของแบรนด์ผสานวัสดุคุณภาพสูงรูปทรงที่ไร้กาลเวลาการลงสีแบบมี texture ซึ่งเป็นการนำเสนอเสน่ห์ที่ไม่ซ้ำใครของแบรนด์ฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังเพิ่มรายละเอียดพิเศษอย่างสัญลักษณ์จระเข้และลายริบบิ้นอันเป็นเอกลักษณ์ โดยแคมเปญใหม่นี้ประกอบด้วยแว่นตา 7 รุ่นได้แก่ L2968 LB L2524 LB L264S L267S LB L6049 SPLB L2301 และ L6037 SLB เหมาะสำหรับ Mix Match Everyday Look Collection นี้ยังถูกออกแบบมา เพื่อยกระดับสไตล์ของผู้สวมใส่ผสานดีไซน์สปอร์ตที่โดดเด่นพร้อมนวัตกรรมที่ช่วยให้สวมใส่สบายมากยิ่งขึ้นคงความคลาสสิกและมีความสปอร์ตได้อย่างลงตัวครับ ทางด้านนายณภัทรเสียงสมบุญ brand ambassador สุดฮอตแว่นตา Lacoste Eyewear เผยว่า ต้องยอมรับว่าแว่นตา Lacoste คอลเลกชันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นายมากครับ แว่นถูกออกแบบมาให้เหมาะกับผู้สวมใส่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงวัสดุพรีเมียมดีไซน์สปอร์ตทันสมัยคลาสสิกสามารถสวมใส่ได้ทุกวัน Mix and Match ได้ทุกสไตล์เลยนายใส่ทุกวัน เปลี่ยนไปได้ตามการแต่งตัว เพราะฉะนั้นใครเป็นสายแฟชั่นต้องห้ามพลาด Lacoste Eyewear Collection for Winter 2024 นะครับสำหรับแว่นตาแบรนด์ Lacoste Eyewear 7 รุ่นหลัก L2968 LB L2524 LB L264S L267 SLB L6049 SPLB L2301 และ L6037 SLB กรอบแว่นสายตา และแว่นกันแดดที่นายณภัทรสวมใส่เตรียมวางจำหน่ายวันแรกและครั้งแรก ที่ศูนย์จำหน่ายแว่นตา KT Optic KT Optic ชั้น 2 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อโศก ลอนดอนโซน รวมถึง KT Optic ทุกสาขาทั่วประเทศและร้านจำหน่ายแว่นตาชั้นนำทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2024 นี้เป็นต้นไป